สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่9เดือน9 2565กับแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปหวยลาวพัฒนาวันที่7เดือน9เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้า แอดจอยให้เด่นอยู่ที่3322รูดจ้า3322นี่ก็คือกันเบิ้ลด้วยเนาะจ้าสำหรับ3322เนาะจ้า ผลออกจาก6ตัว508366ล่างชุด6ตัวสุหา0นี่หลุดไปเนาะจ้า2ตัวล่างสุด4ตัว83 83งวดนี้ได้เฮเนาะจ้าสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะจ้าเอาได้เฮอีกแล้วเนาะจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่7ค่ะเข้าล่างชุด4ตัวจ้า8338จ้าอ้าวได้เฮเด้อจ้าเด่น3ลูด3เข่าจ้า3883เนาะจ้าสำหรับบนจ้า366ลุดไปเนาะจ้ามีเบิ้ล2233มา66เนาะจ้าสำหรับเบิ้ลเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ติดตามลาวพัฒนากับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้แอดจอยกับบ่ทำให้พี่น้อง FC ผิดหวังเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาวันที่7เดือน9เข้าไปล่างชุด4ตัวเนาะจ้า8338จ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเข้ากันไปแบบ3งวดติดเนาะจ้า3งวดติดเต็มๆเนาะจ้าวันที่2วันที่5แล้วก็วันที่7เนาะจ้าก็เดี๋ยวมาต่อกันของวันที่9เนาะจ้าวันที่9สิเป็นจังไดอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้า สำหรับหวยลาวพัฒนามื้อนี้เนาะจ้าแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้า และแอดจอยก็สิได้อยู่นำพี่ๆ FC ไปแบบยาวๆเนาะจ้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่98ลูดจ้า9988เนี่ยก็คือกันเบิ้ลไว้เนาะจ้าสำหรับ9988จ้า9มี9 91อ้าว91ก็มาเขียน90ก่อน เอา90ก่อนเนาะจ้า90 91 95 98 92 93 เด่น8รูด8มี81 85 80 82 83 86สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นมื้อนี้แอดจอยเด่น เน้นอยู่ที่81อันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวก็ว่าได้เนาะจ้า85ถ้าพี่น้อง FC มักตัวใดชอบตัวใดก็ นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า9 90 91 95นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่9เดือน9เนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า จิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าก็เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าบ่สิเป็น FC ใหม่หรือว่า FC เก่าเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อๆไปแบบยาวๆเนาะจ้าเพื่อสิได้อยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบดนๆยาวๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า